ไปกัน <laughs> นั่งสาม <laughs> นั่งสามล้อ
ตามตามแล้วอ่ะแม่
โอ้
เสาร์อาทิตย์เที่ยวกัน ไม่ติดบ้านเลยจ้ะ
ช่วงนี้ช่วงนี้ได้เห็นเครื่องบินไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเห็นสามทุ่มนะ
เหรอคะ
ใช่เพราะว่ามัน ทั้งพายุทั้งฝนทั้งอะไรอย่างเงี้ย นู่นเลยต้องเดือนหน้าเดือนหน้ากลางกลางเดือนอ่ะเริ่มลงด้านนี้
ได้
ว่าพายุหมดแล้วพายุเหลืออีก
นะคะ
ไอ้นั่นเดียวละอีกวันเดียวอีกต้นเดียวละ
เขาเป็นหน้าพวกหนูก็ไม่ได้ถูกเลยนะไม่ได้บนคอกัน
มันต้องมีสักวันแหละ
แต่ แต่นี่วันนี้เพิ่งเย็น
นอกจากจากเดือนหน้าจะถึงมีนา
พี่ทำไมตรงนี้ของรถมันเข้าไปเยอะหรือยังไง
เอ่อรถยนต์เขาไม่ให้เข้ามันเป็นหาดอนุรักษ์
อ๋อ เขาไม่ให้เข้า
รถยนต์ไม่ให้เข้าใช่ไหม
ได้ถ้ามอไซค์อ่ะเข้าได้
มอเตอร์ไซค์สามล้อมอเตอร์ไซค์ได้
มอไซค์ได้
แต่ถ้าเป็นสามล้อคือแบบสามล้อแบบนี้เข้าได้ใช่ไหม
อืม
และสามล้อแบบไหนก็เข้าได้เลย
เออเหรอคะ
มอเตอร์ไซค์ก็ได้
วันหลังเราไปแว้นมอเตอร์ไซค์กันมาไหม
เออมอเตอร์ไซค์มากัน
ได้แว้นมอไซค์มาเที่ยว
<laughs>
ต้องเป็นหน้าร้อนด้วยนะ หน้าฝนหน้ามาก็เปียกกลางทางแหละใช่ค่ะท้อเปล่าๆพอมาเลยถึงแล้วโอ้ยฝนมาลงเอ้ยจะถึงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อร่อยไหม
พี่พี่รับกี่โมงเนี่ย
อะไรนะ
จะถึงกี่โมง
ทุ่มหนึ่ง
โอ้ทุ่มนึงเลยเหรอคะ อ๋อถ้า
ถึงทุ่มหนึ่ง
ทุ่มเลยเหรอพี่กินอ่า
แต่ถ้าถ้าเป็นหน้าไฮอ่ะ สองทุ่ม
แล้วเวลาขาออกนี่ยังไงอะมีรถไหมมีรถ
มีรถขาออกมาอีกทีนึง
อ่า
อ๋อขาออกทีทีนึงเหรอคะ พี่ว่าแล้วมันกี่รอบเนี่ยเขาไม่กันข้างนอกเหรอ
ช่วงนี้ได้ไม่กี่รอบหรอกได้วันหนึ่งสัก ร้อยกว่าบาทสองร้อยเพราะฝนมันตกไง
อืม
แต่ถ้าวันฝนไม่ตกก็ได้อยู่ประมาณสามร้อยสี่ร้อยนะ
ช่วงหน้าโล แล้วเริ่มหน้าโลเริ่มเริ่มหน้าไฮอีกเดือนอะไร
หน้าโลนะพูด พูดเฉพาะหน้าโล ถ้าหน้าไฮนี่ก็ได้วันหนึ่งก็ประมาณสองพันกว่าบาท
อื
โอ้แต่ว่าตั้งแต่เช้าจนถึงสี่ทุ่มนะ
ม อืม
มีคนอยู่นะคุณสี่ทุ่มก็มีเหรอพี่
ใช้เวลาเยอะ
ใช่เพราะเอ่อว่าหลังจากสองทุ่มแล้วก็คือแขกโรงแรมนี่แหละเขา
เช้าจน
อ๋อ
ก็นั่งไปอื่นอะไรอย่างนี้ไง
อืม
อาจจะแบบไปชมวิวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เที่ยวหาดไม้ขาวกันค่ะ
เห็นไม่จะเต็ม
<laughs> เห็นเต็มเต็มไม่เป็นไรใช่ไหมได้นะ โอเค
ถ่ายเครื่องบินขาขึ้นต้องไปยืนให้ตรงรันเวย์มันแล้วก็พอเห็นมันจะขึ้นไปกลับลำเนี่ยเราต้องตั้งกล้องเลยนะเพราะเวลามันมามันจะเร็วกว่า
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ไม่ทัน
ใช่มันจะเร็วกว่าขาลง แล้วก็ต้องดูลำใหญ่ๆอ่ะมันจะขึ้นต่ำถ้าลำเล็กๆภายในประเทศอ่ะมันจะขึ้นสูง
อืม
ถ้าช่วงนี้เอมิเอมิเรตกับกาตาร์เขาไม่มี
มาแล้วเอ็มเอมิเรตเปิดแล้วกาตาร์ก็บินแล้ว
นะคะ
เพราะว่าทางนู้น
บอลบอล
มันไม่ได้สงครามรุนแรงเหมือนตอนนู้นแล้วไง
แต่มันเวลา
ตอนนู้นนะเพราะว่ามันผ่านเส้นทางพวกที่เขาทำสงครามมันอยู่เขาเลยต้องหยุดบิน
อืม เดี๋ยวนี้เขามันเริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหม
พาเด็กๆนั่งสามล้อกัน
เปิดแล้วเปิดตั้งแต่
<laughs>
กลางเดือนที่แล้วแล้ว
สนุกดี
อ๋อเหรอคะ
สนุกไหม
ที่หนูที่แรกพวกหนูว่าจะ นั่งสามล้อพี่พี่มาเลยแล้วก็มาจอดตรงนี้แล้วก็เอาเสื่อมาวางได้ไหม เสื่อ
ได้เอาเสือมานั่งได้
โอ้ฉันลืมมาเสือ
ได้ใช่ไหมคะ
ปูเสือได้อะไรได้
มา ฉันลืมมาเสือมา
เพื่อ อ่ะแล้วผมมาพูด
อยู่ในรถเออ
เจอเจอเจอพูดเพื่อ ป้าหนูวันนี้พี่พาหนูทุกอย่างเลยนะ
บอกว่า ไม่ไม่ถามตั้งแต่แรกเอาเอามาได้ไหมได้เอามาทีเดียวตอนแรก
อืม
พี่แถวนี้ก็มีห้องน้ำใช่ไหมคะ
ห้องน้ำปิดแล้วห้องน้ำสี่โมงปิดแล้วข้างในอ๋อ
เออเออเขาไปห้องน้ำไหนกันนะทีนี้ ปิด
เพราะห้องน้ำอุทยานอุทยานเขาเลิกงานสี่
ห้องน้ำปิดแล้ว
ไงเขาน้ำปิดแล้วเหรอ
โมง
ปิดแล้วมันเขาไปเข้าที่ไหนกันนะ
ไม่เป็นไร ห้องน้ำต้องไปตรงโน้นนะมันจะตรงกับเอ่อสนามบิน
ตรงนู้นใช่ไหมคะ
อืมต้องเดินไปตรงนู้นกัน
พอดีจ้ะ
ถ้าเกิดว่าเรามาขึ้นรถเราก็เดินมาขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมไป
ขึ้นตรงนี้
โอเค ขอบคุณค่ะ
แต่รถมีถึงหนึ่งทุ่มหรือว่า
อ่า ถึงหนึ่งทุ่ม
ถึงหนึ่งทุ่มถ้าเธอออกมาก่อนก็
แต่ แต่ถ้าฝนถ้าฝนตกก็
นะคะ
ต้องเร็วหน่อย
รถออกมาแล้วถ้าเกิด
นะคะ
เลยหนึ่งทุ่มไปแล้วออกมาไม่มีรถแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เออผล
เออเออต้องเดินไปเหรอ
ต้องเดินไป
ไกลอยู่นะ
เขาทำขยะอยู่เลยนะ
โอ้ยตอนนี้เพิ่งห้าโมงเองจะอยู่ได้ถึงหนึ่งทุ่มเชียวเหรอ
นู่นคนนู้นเขาจะอยู่ถึงหนึ่งทุ่มเขาบอกว่าเอมิเรตจะมาช่วง
อ๋อ
หนึ่งทุ่ม
เอมิเรตมันจะออก
ออกตอนหนึ่งทุ่ม
อืม
ค่ะ
เธอหนึ่งทุ่มไม่มีรถกลับไปนู่นท่านเดินไปนะ
เหรอ
ใช่
อืมไม่ถึงออก
ไม่แต่แต่ถ้าเดี๋ยวว่ามีแขกเข้ามาอีกเรื่อยๆก็ก็มีถึงนั่นแหละอะไรอย่างงี้
เอานะคะ เอานะคะ มีเวลาเยอะไหมคะ
ไม่เยอะ
ไม่ใกล้
มัน
โอเค
ไม่น่าจะออกตอนหนึ่งทุ่มไหมมันน่าจะออกก่อนเวลาแหละเพราะว่าถ้าอาอากาศอย่างเงี้ย
อืมที่มังกร
หรือไม่ถ้า late ก็ late ไปเลย
อืม
เฮ้ยไฟเปิดทำไม
เฮ้ยเอานี่ไปทิ้งก่อน
อืมเอาไหม
เขาไม่กินแล้วหรอก
ไม่อยากให้เธอเป็นให้เธออ้วน ไม่อยากให้เธออ้วน
ก็ได้เพราะว่าเธออ้วนอยู่แล้ว
ให้ปิด ปิดก่อนยังไง
ตรงนี้เธอ
ฉากสวยไหม
ดูที่เป็นรูปแบบเนี้ย รูปช็อต
อือฮึ
กดค้างไว้
บิวมาเร็วๆมาเร็วๆ
Welcome to ไม้ขาว ไปถ่ายเครื่องบินกัน
เดินมาเดินมา
จะอยู่ต่อหนึ่งทุ่ม